พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปเบิ้งไปเอาผึ้งกันเนาะพี่น้องเนาะผึ้งมิ้ม เอาผึ้งมิ้มครับ
ไอ้อ้วน โอ้ พูดตัวโคตรใหญ่เลยพ่อ
ไป
พ่อตัวโคตรใหญ่เลย
เดี๋ยวพ่อจัดการมันเอง
แม่หลบเตะข้างหลังพ่อเนี่ย ดำปีเลยพ่อ
อยู่ไหน เดินตรงไปนู่นเหรอ
ใช่ ตรงพุ่มไม้ นะมองเห็นปะ
ไหน
เดี๋ยวไปอีก ถัดจากต้นไม้ใหญ่ตรงเนี้ย
อยู่ข้างล่างเหรอ
เอาตรงเนี้ยข้างทางเลย
เราปั่นจักรยานมาไม่เห็น ก็ยืนมองอยู่ตรงนี้อยู่ไม่ใช่หรือเปล่า
นี่ ตรงนี้ เห็นปะ
อ๋อนั่นเหรอ
ใช่เห็นปะ
เพิ่งมาอยู่หรือเปล่า
ดำปี้เลย ดำปี้เลยพ่อ ดำ ดำมาก
Wow.
พี่น้องครับ ห้างใหญ่เด้ ห้างใหญ่อยู่แต่ว่าน้ำหวานมัน มีบ่นี่ ห้างใหญ่มาก นะครับ ผึ้งมิ้มครับผม จบสิ้นโดย มาล่างหนึ่งหมึงใหญ่ว่าหั่น หวานอยู่พี่น้องแต่ว่าหัวน้ำเพิ่นน้อยหน่อยหัวน้ำเพิ่น บ่รู้ว่าเขาเอิ้นจังไดเนาะช่วงนี้เนาะ มันไม่ใช่ฤดูกาลมันนะใช่ปะ แต่ร่างเขาใหญ่ค่อนข้างใหญ่เลยล่ะครับพี่น้อง บ่ได้กดอัดว่าเป็นตัวเป็นตา พี่น้องครับ คลิปไปเอาวิดีโอสั้นไปเอาไอ้ น้ำผึ้งนะครับไปเอารังผึ้งมา มันเป็นผึ้งมิ้มนะพี่น้องผึ้งมิ้มพันเคยไปเอา มันมันบ่ดุเด้พี่น้องพันว่ามันบ่หายนะ เพราะว่าไปอุปกรณ์บ่มีหยังเลยพันก็ใส่แต่ถุงพลาสติกนะครับ เสื้อแขนสั้นกางเกงขาสั้นนะครับ ก็เอาถุงพลาสติกลูบๆๆๆเขาก็ไปของเขาครับแต่ว่าบินบินตอมอยู่นั่นแหละแต่เขาบ่บ่เฮ็ดอีหยังหรอกครับก็ห้างใหญ่ห้างใหญ่อยู่พี่น้อง กินแซ่บครับแต่ว่า บ่รู้ว่าหัวน้ำมันก็บ่ค่อยหลายเนาะหรือว่าบ่มัน มันบ่แม่นฤดูมันเนาะพี่น้อง หรือจังได๋แต่ตัวน้อยตัวอ่อนๆขาวๆนั่นหลายคักแต่ว่าหั้งหัวน้ำ หัวน้ำรูปร่างเพิ่นบักอย่างใหญ่เลยพี่น้องแต่ว่าหั้ง น้ำบ่ค่อยมี
จะเก็บอันนี้
แต่ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับจากมีบ่มีกับเบิดเทิงด่างเทิงแม่น้ำเทิงหัวน้ำ
เห็นไหมออมสินมันไอกระปุกมันยังซื้อมันยังตรงเป๊ะ
ครับ สำหรับคลิปนี้ มา สำหรับคลิปนี้
ๆอย่ายิ้ม
ออมสินจอบแลนครับผมออมสินสิจอบแลนอย่างเดียวเลยสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ไปหาแป้ง สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ
สั่งด้วยดิ สั่งกระปุกกระปุก